สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเรามาต้มใบกระพังโหมดื่มนะครับ นี่ผมตากแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมเก็บใส่ถุงไว้อย่างดี เราก็จะต้ม ใส่กา นี่นะครับกาของผม ก็จะใส่ประมาณยุ้มมือหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้นะครับ1 ยุ้มมือต่อน้ำ1 ลิตรหรือลิตรครึ่งนะทุกคน แล้วก็จุดแก๊สเลยสำหรับกานี้น้ำน่าจะไม่ถึง1 ลิตร ผมใส่เกือบเต็มกานะครับ จุดแก๊สเลยนะครับ ไฟก็ประมาณปานกลาง ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะครับ พอแล้วปิดแก๊ส ผมจะเทใส่แก้วนี้ไว้ เพราะแก้วนี้มันเก็บความร้อนได้ ถึงเย็นเลยนะครับ ใส่แก้วนี้ด้วยนะครับ แก้วนี้ผมจะดื่ม ก่อน สีของมันเหมือนน้ำชาเลยนะครับ ถ้าเอาไว้ในกามันจะเย็นไว ต้องเอาไว้ในแก้วนี้ แก้วนี้จะเก็บความร้อน ถึงเย็นเลยนะครับ กาก ได้อีกหนึ่งน้ำ เต็มพอดี กำลังอุ่นพอดีนะครับ บางคนเขาบอกว่า เอาใบเตยมาต้มใส่มันจะมีกลิ่นหอมนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ไปซื้อใบเตยมา ดื่มอย่างนี้ไปก่อน กลิ่นมันก็ไม่เหม็นนะครับ ถ้าใบสดกลิ่นมันจะเหม็น ร้อนอยู่นะครับ มันยังร้อนอยู่ ต้องอุ่นๆกำลังดี อันนี้ร้อนเกินไป ดื่มวันละ 3-4 แก้วก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ไปหามาดื่มนะครับ ใน TikTok มีขาย หรือถ้าไม่ไปซื้อก็ไปเก็บเอาที่ต่างจังหวัดเยอะแยะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อิสระ channel สวัสดีครับ